สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้ 9 มกราคม 2569 มาดึกเหมือนเช่นทุกวันนะครับ ก็มาทักทายท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่นอนดึกนะครับ พูดคุยกันก่อนนอนในประเด็นต่างๆนะครับ ขณะนี้การเลือกตั้ง 2569 นะครับ เลือกตั้งวันที่ 8 กุมภาพันธ์ ตอนนี้ก็เริ่มเข้มข้นทุกขณะ แต่ละพรรคเริ่มปล่อยนโยบายเด็ดๆออกมานะครับ ทยอยปล่อยนโยบายเด็ดๆออกมา เพื่อที่จะโน้มน้าวให้ประชาชนเลือก เพื่อจะชนะการเลือกตั้งและไปเป็นรัฐบาลกันต่อไปนะครับ ในขณะที่หลายพรรคการเมืองหาเสียงก็เพิ่มเงินผู้สูงอายุนี่ก็เป็นจุดหนึ่งนะครับ ส่วนใหญ่ก็พูดไปแล้วนะครับ ก็จะอยู่ที่พันทั่วหน้านี่แหละนะ แต่ละพรรคนะครับ แล้วก็มีพรรคไทยสร้างไทยบอกบำนาญ 3,000 ไปเลยนะครับ วันนี้ก็พูดเรื่องราวหลายหลายเรื่อง ให้ท่านผู้ชมทางบ้านที่นอนดึกได้คอมเมนต์ได้ฟังกันนะครับ วันนี้เงินเข้าหลายกลุ่มนะครับ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เบี้ยพิการ เงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด เงินช่วยเหลือผู้ป่วยเอดส์นะครับ ก็เข้าไปแล้วนะครับ แต่จะมีปัญหาอยู่กลุ่มหนึ่งก็คือผู้พิการ อาจจะมีผู้พิการบางรายไม่ได้เงินนะ เนื่องมาจากบัตรประจำตัวคนพิการหมดอายุ ถ้าบัตรประจำตัวคนพิการหมดอายุนี่ เขาจะระงับการจ่ายเบี้ยคนพิการไปก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นคนพิการแล้วเบี้ยพิการ 800 บาทไม่เข้าอะไรทำนองนี้นะครับ ก็ตรวจสอบดูนะครับ ตรวจสอบดูบัตรประจำตัวคนพิการก่อน ถ้าบัตรประจำตัวคนพิการหมดอายุรีบไปต่อนะครับ แต่ถ้าบัตรประจำตัวคนพิการไม่หมดอายุผู้พิการนะ บัตรประจำตัวคนพิการยังไม่หมดอายุ แต่เงินไม่เข้าบัญชีวันนี้ อันนี้มีวิธีตรวจสอบดังนี้ครับ วันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับ ให้นำบัญชีที่เคยรับเบี้ยคนพิการทุกเดือนนั่นแหละ ไปปรับสมุดดูที่ธนาคาร แล้วถามธนาคารดูว่าบัญชีนี้ยังเดินอยู่ไหม บัญชียังใช้ได้อยู่ไหม ถ้าบัญชีใช้ไม่ได้บัญชีไม่เดิน นั่นแสดงว่าเขาโอนเงินมาให้เราอยู่ แต่มันไม่เข้าเพราะบัญชีเราไม่เดินสะพัด ต้องให้ธนาคารแก้ไขบัญชีนะ เสร็จแล้วก็ไปแจ้งที่อบต.แก้ไขบัญชีให้เดินแล้วไปแจ้งที่อบต.หรือเทศบาลตามภูมิลำเนาว่าเราไม่ได้รับเงินเดือนนี้ เนื่องจากบัญชีมันโดนปิดโดนล็อก บัญชีไม่เคลื่อนไหวอะไรประมาณนั้นนะครับ หลังจากนั้นก็ไปแจ้งอบต.หรือเทศบาลให้เขาแก้ไขให้นะครับ ในกรณีหนึ่งอีกกรณีหนึ่งทีนี้ บัตรประจำตัวไม่หมดอายุ บัตรประจำตัวคนพิการก็ไม่หมดอายุนะ ปรับสมุดดูเงินไม่เข้า สมุดบัญชีที่รับเบี้ยพิการทุกเดือนนั่นแหละเงินไม่เข้า สอบถามทางธนาคารดูแล้วบัญชีก็ยังใช้ได้ บัญชียังเดินสะพัดอยู่ อ้าวแสดงว่าไม่มีการโอน บัตรก็ไม่หมดอายุ โอนไม่เข้าเพราะนั้น ให้ไปติดต่อที่อบต.ใครอยู่ในเขตอบต.นะครับใครอยู่ในเขตเทศบาลก็ไปติดต่อที่เทศบาลนะครับไปวันจันทร์นี่แหละครับวันจันทร์ที่จะถึงนี่แหละ ไปแจ้งข้อมูลกับ อบต.หรือเทศบาลตามที่ตัวเองมีบ้านเลขที่อยู่นั่นแหละ บอกว่าเงินเบี้ยพิการไม่เข้า ตรวจสอบแล้วบัตรประจำตัวก็ยังไม่หมดอายุแล้วก็ บัญชีธนาคารที่เคยรับทุกเดือนก็ยังเดินอยู่แต่เงินไม่เข้าก็ไปแจ้งที่อบต.หรือเทศบาลเขาจะแก้ไขข้อมูลให้นะครับ เดือนหน้าท่านก็จะได้2เดือนคือได้ของเดือนนี้ย้อนหลังด้วยและได้ของเดือนหน้าด้วยอันนี้ในกรณีผู้พิการที่เงินไม่เข้านะครับ ผู้สูงอายุก็เช่นเดียวกันนะครับถ้าหากว่ามีใครเงินไม่เข้าก็ทำแบบเดียวกันนี่แหละนะ โอเคนะเข้าใจนะครับ ก่อนจะพูดเรื่องราวอื่นๆ ก็เป็นห่วงสุขภาพนะครับ ลมหนาวก็หนาวมามากนะครับตอนนี้ ยิ่งดึกยิ่งหนาวห่มผ้าให้อุ่นออกกำลังกายด้วยนะครับรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่ แล้วก็ระมัดระวังโรคทางเดินหายใจไข้หวัดไข้หวัดใหญ่ คางทูมก็มีนะทุกวันนี้แล้วก็ฝุ่น สวมหน้ากากอนามัยด้วยฝุ่น PM 2.5 ก็ระมัดระวังโควิดก็ยังมีอยู่นะครับไปที่มีคนมากก็สวมแมสสวมหน้ากากอนามัยด้วยนะครับอยู่ห่างล้างมือเข้าไว้ นะ เกี่ยวกับวันเด็กครับ นายกรัฐมนตรีนายอนุทินชาญวีรกูลก็มีสาร เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติ ปี 2569 วันเสาร์ที่ 10 มกราคม 69 มีสารจากนายกรัฐมนตรีถึงเด็กว่า สวัสดีเด็กไทยที่รักทุกคนครับ ผู้ใหญ่ทุกคนมักจะจดจำ ได้ว่าในวันเด็กของทุกปี เรามีประสบการณ์อะไรมาบ้าง และเมื่อเติบโตเป็นผู้ใหญ่ พวกเราก็มักจะมีความคิดคล้ายๆกันคือตั้งใจจะทำให้ทุกวันเป็นวันที่ดีที่สุดสำหรับเด็ก และถือเป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่ทุกคนที่ต้องพยายามทำให้เด็กทุกคนมีวัยเด็กที่สมบูรณ์ด้วยการดูแลปกป้องและสร้างโอกาสในการเรียนรู้ทุกช่วงวัย ในวันเด็กของทุกปีนายกรัฐมนตรีจะมีหน้าที่มอบคำขวัญเป็นเครื่องเตือนใจให้กับเด็กๆสำหรับคำขวัญวันเด็กแห่งชาติที่ผมมอบให้แก่เด็กและ เยาวชนไทยทุกคนในปีนี้คือรักชาติไทยใส่ใจโลกโดยมีความหมายให้เด็กๆทุกคน ได้ตระหนัก ว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของสังคม ทั้งสังคมไทยและสังคมโลกที่จะต้องมีความรักความใส่ใจ ในการมีส่วนร่วมสร้างสรรค์และแก้ปัญหาต่างๆที่เราจะต้องเผชิญร่วมกันในฐานะพลเมือง โลกต่อไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมเทคโนโลยีหรือปัญหาความขัดแย้งอันเกิดจากความไม่เข้าใจกัน ในความแตกต่างหลากหลายทางวัฒนธรรม เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช 2519 ผมขอส่งความรักความปรารถนาดีและความห่วงใยไปยังเด็กและเยาวชนไทยทุกคนพร้อมทั้งขอเป็นกำลังใจ ในการมีความมุ่งมั่นตั้งใจ และความพยายามแสวงหาความรู้ ทำสิ่งที่ดีอยู่เสมอรวมทั้งขอเป็นกำลังใจให้ผู้ใหญ่ทุกคนในการสร้างอนาคตที่ดีให้กับเด็กๆของเรา อย่างเต็มความสามารถเพื่อให้เด็กไทยพร้อมเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพของสังคม เป็นพลเมืองที่ดีของชาติและของโลกต่อไป ลงชื่อนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีนี่ก็คือสาร นายอนุทินชาญวีรกูลนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรี เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช 2519 ที่ส่งมอบถึงเด็กทุกคนเนื่องในวันเด็กแห่งชาติวันเสาร์ที่ 10 มกราคม 2569 ซึ่งวันพรุ่งนี้ก็คือวันเด็กแห่งชาติวันที่ 10 มกราคม 2569 นะครับ ช่วงนี้ใกล้วันเลือกตั้งอบต.เข้าไปทุกขณะนะครับวันนี้วันที่ 9 นะครับ วันที่ 11 มกราคม 2569 เป็นวันเลือกตั้ง สมาชิกสภาอบต.และเลือกตั้งนายกอบต.นะครับ ก็ ท่านใดที่อยู่ในเขตอบต.ที่จัดให้มีการเลือกตั้งนะครับ ก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับ 8 โมงเช้าถึงบ่าย 5 โมงเย็น 11 มกราคม 69 วันเลือกตั้งอบต.เลือกตั้งสมาชิกอบต.และนายกอบต.นะครับอย่านอนหลับทับสิทธิ์นะครับถ้าไม่ไปเลือกตั้งก็จะเสียสิทธิ์ทางด้านการเมืองหลายข้อด้วยนะครับและขณะเดียวกันกกต.ก็ออกประกาศมาแล้วนะครับว่า ก่อนวันเลือกตั้ง และวันเลือกตั้งนะครับ ห้ามขายเหล้านะครับ ห้ามขาย ห้ามจำหน่ายจ่ายแจกห้ามจัดเลี้ยงสุรา นะครับ ระหว่างวันที่ 10 มกราคม 2569 เวลา 18 นาฬิกา เป็นต้นไปนะครับก็คือวันพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้วันที่ 10 นี่ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนี่ จนถึงวันที่ 11 มกราคม 2569 เวลา 18 นาฬิกาช่วงเวลาดังกล่าวห้ามขายเหล้าห้ามจำหน่ายจ่ายแจกห้ามมีการเลี้ยง เหล้า นะครับ ผิดกฎหมายเลือกตั้งนะครับหากผู้ใดฝ่าฝืนต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือนหรือปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับอันนี้ก็มีข่าวแจ้งมาจากกกต.นะครับให้ทุกท่านได้รับรู้รับทราบนะครับ ต่อไปครับเป็นเรื่องนโยบายเด็ด ของพรรคเพื่อไทยนะครับ วันนี้ก็จะพูดนโยบายเดียวก่อนนะครับเพราะว่าพรรคเพื่อไทยก็มีหลายนโยบายมากๆนโยบายผู้สูงอายุก็มีนะครับปลดหนี้ชำระหนี้ เป็นหนี้เยอะๆก็ชำระหนี้ไม่มากก็ปลดหนี้ให้อะไรประมาณนี้เยอะๆหลายเรื่องแต่วันนี้เราจะพูดถึงเรื่อง นโยบายคนไทยไร้จนนะครับโดยแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยนี่เป็นคนปราศัยหาเสียงหลายที่แล้ว นโยบายคนไทยไร้จนนี่ พรรคเพื่อไทยถ้าหากว่าได้เป็นรัฐบาลจะเติมเงินให้ ผู้ที่ยากจน ให้ครบเดือนละ 3,000 บาทนะครับ ก็คือยึดเส้นความยากจนเป็นหลักคือเส้นความยากจนเนี่ยจะต้องมีรายได้ 3,000 บาทขึ้นไปต่อเดือน จึงจะถือว่า ไม่ต่ำกว่าเส้นความยากจนถ้าหากว่าใครมีรายได้ต่ำกว่า 3,000 บาท จะเติมให้เป็น 3,000 บาทนะครับ โดยเวลาคิดเป็นปีออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เวลาคิดเป็นปี ก็จะเป็นแบบนี้สมมติว่าใครมีรายได้0 บาทต่อปีก็คือตกงานไม่มีรายได้หรือตกงานเนี่ยจะมีรายได้0 บาทต่อปีนี่ แล้วจะรัฐบาลจะเติมให้เดือนละ 3,000 ถ้าคิดเป็นปีก็ ปีหนึ่งตลอดทั้งปีเนี่ยให้ 36,000 ไปเลยก็จะมีรายได้ 36,000 บาทถ้าเฉลี่ยต่อเดือนก็ 3,000 บาทต่อเดือนก็ไม่ต่ำกว่าเส้นความยากจนนะครับ ทีนี้ถ้าใครมีรายได้ประมาณ 10,000 บาทต่อปี จะเติมให้ 20,000 บาท 26,000 บาทต่อปีนะครับ รวมจะมีรายได้ 36,000 บาทต่อปีเฉลี่ยต่อเดือนก็ 3,000 บาทไม่ต่ำกว่าเส้นความยากจนใครมีรายได้ 20,000 บาทต่อปีจะเติมให้ 16,000 บาทต่อปี นะครับเพื่อให้รายได้เป็น 36,000 บาทต่อปีนะครับใครมีรายได้ 30,000 บาทเติมให้ 6,000 บาทต่อปีใครมีรายได้ 35,000 บาทต่อปีเติมให้ 1,000 บาท เพื่อให้รายได้ต่อปีไม่น้อยกว่า 36,000 บาทเพื่อเฉลี่ย ให้เป็น 3,000 บาทต่อเดือนซึ่งไม่ต่ำกว่าเส้นความยากจนนะครับส่วนใครมีรายได้ต่อปี 36,000 บาทขึ้นไปรัฐบาลก็ไม่เติมให้เพราะมีรายได้ไม่ต่ำกว่าเส้นความยากจนนะครับอันนี้ที่มาของข้อมูลนี้ก็มาจาก ศาสตราจารย์ดร.ยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยนะครับอันนี้ก็นำมาบอกมากล่าวก็คือ เป็นนโยบายคนไทยไร้จนของพรรคเพื่อไทยเป็นนโยบายเด็ดที่ปล่อยออกมานะครับช่วงนี้กำลังหาเสียงรณรงค์กันอยู่นะครับ ส่วนพรรคอื่นๆมีนโยบายอะไรจะนำมาเล่าให้ฟังในวันต่อๆไปนะครับ พี่น้องอสมครับ15 มกราคม 69เนี่ยรับค่าบริการ 2,000 บาท แล้วก็เดือนมกราคมนี่ หัก410 บาท4 สตางค์ไปช่วยสมาชิก 1,139 คนนะครับ ทีนี้ในเดือนมกราคมของทุกปีนี่จะมีการหักค่าบำรุงรายปีชกสอสมนะครับ ปีนี้ หักค่าบำรุงรายปี50 บาทนะครับ50 บาทเพราะฉะนั้นอสมที่เป็นสมาชิกชกสอสม จะโดนหัก410 บาท4 สตางค์ไปช่วยผู้เสียชีวิต 1,139 คนยอดที่1 410 บาท4 สตางค์410 บาท4 สตางค์ยอดที่1ยอดที่2หัก50 บาท ค่าบำรุงรายปี69ทีนี้ค่าบำรุงรายปี สมาคมขึ้นเป็น50 บาทต่อปี จะเก็บอีก4 ปีนะครับ4 ปีต่อไปนี้จะเก็บ50 บาท เก็บในเดือนมกราคมของทุกปีแหละหักจากบัญชีสมาชิกชกสสมแห่งประเทศไทยนะครับ หักค่าบำรุงรายปีในเดือนมกราคมของทุกปี50 บาทปี69นะครับปี2570ปี2571ปี2572จะหักปีละ50 บาทส่วนปี2573จะกลับมาหัก25 บาทเท่าเดิมนะครับอันนี้ก็เป็นไปตาม ข้อบังคับของสมาคมที่เขาได้หารือในที่ประชุมใหญ่สามัญประจำปีเมื่อเดือนมีนาคม2568ไปแล้วนะครับก็ไปแก้ไขข้อบังคับสมาคมแล้ว ก็สาเหตุที่หักเพิ่มเป็น50 บาท เพื่อจะนำเงินไปซื้อที่ดินและสร้างอาคารสำนักงาน สมาคมชกสสมแห่งประเทศไทยนะครับ ซึ่งขณะนี้อาคารที่ทำการของสมาคมเนี่ยอยู่ที่กระทรวงสาธารณสุข ก็อยากจะมีอาคารสำนักงานเป็นของตนเองก็ ขอค่าบำรุงรายปีจากสมาชิก เพิ่มจากปีละ25เป็นปีละ50ก็จะเก็บอีกอยู่4 ปี69ถึง72ปี73จะกลับมาเก็บ25 บาทเท่าเดิมนะครับ ทีนี้อสมจะมีการโดนหักคนละ4ยอดนะครับใครที่คู่สมรสอสมทำเรื่องหักจากบัญชีอสมคู่สมรสที่เป็นสมาชิกชกสสมเนี่ยทำเรื่องหักจากบัญชีอสมจะโดนหัก4ยอดนะครับอสมจะโดนหัก4ยอดแล้วก็ คู่สมรสอสมรายใดที่สมัครเป็นสมาชิกชกสสมเมื่อเมษา68พฤษภา68มิถุนายน68นี่แหละครับอสมจะโดนหัก4ยอดก็คือ หักของตนเองด้วยและก็หักของคู่สมรสด้วยรวมเป็นหัก4ยอดอันนี้ไม่รวมค้างจ่ายเดือนก่อนนะถ้ามีค้างจ่ายเดือนก่อนหักหลายยอดกว่านี้4ยอดก็คือครับ410 บาท4สตางค์ของตนเอง ยอดที่1ยอดที่2 410 บาท4สตางค์ของคู่สมรส ยอดที่3 50 บาทค่าบำรุงรายปีของตนเอง ยอดที่4 50 บาทค่าบำรุงรายปีของคู่สมรส นี่ใครไม่ค้างจ่ายเดือนก่อน ก็จะหักของคู่สมรสด้วยนะครับ ในส่วนของอสมนะครับที่คู่สมรสทำเรื่องหักจำที่อสมหักของทั้งตนเองและหักของคู่สมรสรวมเป็น4ยอด4ยอดนี้จะเป็นเงิน920 บาท8สตางค์นะครับ ใครค้างจ่ายเดือนก่อนหักหลายยอดกว่านี้ครับอันนี้ก็เรื่องของเราของอสมนำมาบอกมากล่าวกันนะครับ ขณะนี้ก็ใกล้วันครูเข้าไปทุกขณะนะครับใกล้วันครูเข้าไปทุกขณะ วันที่16ของทุกปีเนี่ยเป็นวันครู16มกราคม2569ก็เป็นวันครูนะครับซึ่งในวันครูนี่ กิจกรรมของครูเขาก็จะไป มีกิจกรรมนันทนากันเพื่อเป็นการพักผ่อนหย่อนใจครูนะครับร่วมกิจกรรมก็อาจจะมีการแข่งกีฬาด้วยนะครับนอกจากนั้นก็มีงานเลี้ยง นะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่เป็นวันที่ครูจะได้พักผ่อนแล้วก็ได้มีเกียรติ มีวันของครูนะครับ วันนี้ก็จะไม่พูดมากนะครับก็หลายวันก่อนหน้านี้ก็พูดถึงครูในอดีตและครูในปัจจุบันมาพอสมควรวันนี้ก็จะพูดถึงเฉพาะกิจกรรมวันครูของปีนี้ก็หลักๆก็คือ จะมีแข่งขันกีฬากันนะ แล้วก็มีการงานเลี้ยงแล้วก็มีการ เชิดชูเกียรติกันมีรางวัลครูนั่นครูนี่ก็มอบ ของรางวัลกันนะครับจากผู้บังคับบัญชา ถึงผู้ใต้บังคับบัญชาในแวดวงของครูก็ขอให้ครูมีความสุขเนื่องในวันครูนะครับ เอาละครับค่ำคืนวันนี้พูดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พรุ่งนี้ค่อยพบกันใหม่นะครับ ค่ำคืนวันนี้ ขอให้ทุกคนทุกท่านนอนหลับฝันดีและมีความสุขกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับปิดท้ายรายการด้วยเพลงเจ้าไปยามอ้ายจนนะครับ ร้องโดยดอนพรบำเพ็ญนะครับใครที่อยากจะฟังเพลงนี้ทุกวันทุกเวลาสามารถกดฟังได้ทาง YouTube และ Facebook พิมพ์คำว่าเจ้าไปยามอ้ายจนแล้วต่อด้วยคำว่าดอนพรบำเพ็ญแล้วก็กดค้นหาถ้าเจอเด้งหน้าคลิปขึ้นมาใน Facebook ก็กดดูได้ใน YouTube ก็กดดูฟังได้นะครับก็จะขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านมากๆนะครับค่ำคืนวันนี้ลาไปก่อนครับพรุ่งนี้ตื่นขึ้นมาแต่ละคนแต่ละท่านขอให้พบแต่สิ่งดีๆในชีวิตประจำวันครับลาไปก่อนพรุ่งนี้พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
เจ้าจากอ้ายไป หัวใจอ้ายเจ็บเหลือเกินย้อนอ้ายจนขาดเงิน น้องเมินเดินหนีห่างไกล วันที่เป่าแบนคนเคยเป็นแฟนมาตัดเยื่อใย ทิ่มความซ้ำไว้ให้ เจ็บอกใจเหมือนตายทั้ง เป็น เมื่ออายหมดทางน้องนางก็ มาจากลา หักอายคงเบิดค่า หรือว่าเพราะกรรมเพราะเวร ลืมสิ้นไมตรีเจ้าจึงจากนี้ไม่ห่วงเนื้อเย็น หักสองเฮาลำเค็นเจ้าเสาเป็นกำลังแรงใจ หากต้องเบิดค่าเพียงเพราะว่า อ้ายจนดำคักแท้ ใจหน้ามน น้องทนรวมทางบ่ไหว คืนวันเก่าก่อนน้องยังป้อนคำหวานช่ำใจ บอกรักกัน ตลอดไป จะอยู่ในทุกๆเหตุการณ์ หวังเจ้าคืนมาซับน้ำตา อีกสักวันยานบ่มี มือนั้น ยานฝันกับจริงห่างไกล คงไม่คืนมาร่วมวันเวลาร่วมสารต่อใจ น้องเลือกเส้นทางใหม่เจ้าจากไปเมื่อยามอายจน หากต้องเบิดค่าเพียงเพราะว่า อ้ายจนดำคักแท้ ใจหน้ามน น้องทนรวมทางบ่ไหว คืนวันเก่าก่อนน้องยังป้อนคำหวานช่ำใจ บอกรักกัน ตลอดไป จะอยู่ในทุกๆเหตุการณ์ หวังเจ้าคืนมาซับน้ำตา อีกสักวันยานบ่มี มือนั้น ยานฝันกับจริงห่างไกล คงไม่คืนมาร่วมวันเวลาร่วมสารต่อใจ น้องเลือกเส้นทางใหม่เจ้าจากไปเมื่อยามอายจน